ไม้เปลี่ยนหลอดไฟกันอีกรอบค่ะ เพราะว่าคลิปเก่าตะกร้าหายหมดเกลี้ยงเลย พอดีคลิปนี้ลูกค้าขอมาก็เลยรีบทำให้แบบเฉพาะกิจเลย ไม้อันนี้ก็อยู่กับเรามาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ ก็ยังสภาพดียังใช้งานได้อยู่ฟังก์ชันน้องเยอะมาก ประโยชน์น้องก็เยอะไม่น้อยไปกว่าฟังก์ชันในตัว ประโยชน์หลักๆของน้องก็คือการใช้แทนแขนของเราขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟบนฝ้าเพดาน ซึ่งแขนของเราไม่สามารถจะเอื้อมถึงแล้วบางที ต่อให้มีบันไดแล้วก็ยังไม่ถึงแต่น้องคนนี้ สูงแค่ไหนก็ถึง
ถ้าไม่เกินตึกสองชั้น
อ่ะ ใครไม่เชื่อตามมาดูให้จบคลิปนะคะ ว่าน้องสูงเท่าตึกสองชั้นจริงหรือเปล่า น้องใช้งานง่ายมากๆ สะดวกสบายเพียงแค่ปรับขนาดให้พอเหมาะกับหลอดไฟหรือหัวไฟของเราที่ต้องการจะเปลี่ยนแค่นั้น น้องก็สามารถบิดหมุนออกมาได้ง่ายๆเลย เห็นไหมล่ะ แค่นี้เอง การเปลี่ยนหลอดไฟที่แสนยุ่งยากก็กลายเป็นเรื่องง่ายแล้วสำหรับผู้หญิงเรา แถมยังมีความปลอดภัยหายห่วงเรื่องไฟรั่วไฟช็อตไฟดูด เพราะว่าตัวด้ามจับทำจากไม้ ตัวจับบิดก็ทำมาจากพลาสติกซึ่งไม่นำส่งกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ตัวเรา แต่อย่าคิดว่าน้องมีประโยชน์เพียงแค่เปลี่ยนหลอดไฟได้อย่างเดียวนะคะ ประโยชน์อื่นของน้องก็ยังมี
อย่างเช่นกวาดหยากไย่บนเพดาน
ไล่ตีแมลงหรือเก็บเศษใบไม้กิ่งไม้ที่หักแห้งคาต้นไม้สูงๆ น้องก็ทำได้ดี เพราะน้องมีความแข็งแรงมากมาย ที่สำคัญใช้มานานหลายปีแล้วเพิ่งรู้ว่าน้องยืดความสูงได้ ปกติน้องก็สูงอยู่แล้ว แต่ว่าน้องสามารถเพิ่มความสูงได้อีกดูสิ มันจะมีขนาดบอกอยู่นะคะ ว่ายาวเท่าไหร่เราสามารถเลือกขนาดความยาวได้ตามที่เราต้องการเลย ใครสนใจก็กดสั่งในตะกร้าใต้คลิปนะคะ เอามาลงไว้ให้แล้ว
มีติดบ้านไว้สักอันรับรองว่าคุ้มไม่เสียใจแน่นอน